ตัวร้ายสายลับตอนที่ 40 โรมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขารู้สึกร้อนร้อนมากๆ เมื่อคืน เขาเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ เพราะไม่ค่อยไว้วางใจคิมสักเท่าไหร่ พอรู้ตัวอีกที ตอนนี้คิมก็มาอยู่ในห้องแล้ว และ หน้าต่างกับผ้าม่านก็เปิดอยู่ แสงแดดส่องขึ้นมาที่ตัวเขา เขามองไปที่นาฬิกา ตอนนี้มันเป็นเวลา4 โมงเช้าแล้ว โรมรีบลุกขึ้นและเดินตรงไปที่ประตู ปรากฏว่าประตูมันถูกล็อกจากด้านนอก ทำให้เขาหงุดหงิด หมอนี่กะจะขังเขาไว้ในห้องเลยเหรอ โรมได้แต่คิดในใจ มองไปรอบๆห้อง เมื่อเจ้าของห้องไม่อยู่ ก็น่าจะรื้อค้นห้องในหมอนี่ซะเลย เพื่อจะเจออะไรบ้าง เขาเห็นถาดอาหารวางอยู่บนโต๊ะทำงานของคิม ซึ่งมันมีคอมพิวเตอร์ พอเข้าไปเท่านั้นกะว่าจะใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสื่อสารติดต่อกับสลา หรือว่าลัน แต่ดูเหมือนว่าคอมพิวเตอร์นี้มันจะใช้ไม่ได้ ทำให้เขารู้สึกอารมณ์เสียมาก จึงเดินไปที่ระเบียง และผ่านสายตาของเขา ก็เห็นบุรินยืนอยู่เบื้องล่าง เขาโบกมือให้กับบุรินจังหวะเดียวกับที่บุรินหันมาพอดี บุรินดีใจมาก เพราะตั้งแต่เช้าเขาก็ตามหา โลมาทั้งคืน แต่ไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน ไม่คิดว่าจะอยู่ห้องของคิม แต่แล้ว โรมก็ต้องรีบ ดึงมือที่โบกให้กับบุรินลง เมื่อคนของคิมที่เดินกวักไกวไปมา เริ่มหันมามอง ทำให้เขาต้องรีบบุกเข้าไปในห้อง แล้วผ่านนึกในใจ บุรินทำไมถึงเข้ามาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หรือว่าถูกจับตัวมา ถ้าถูกจับตัวมาแล้วทำไมบุรินถึงได้ เดินอย่างสบายใจ แบบว่าไม่ได้โดนคุมขังอะไรเลย โรมรู้สึกแปลกใจมาก แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ นั่งแต่จับเจ่าอยู่ในห้อง บุรินแกล้งเดินมา บนชั้นบน เดินผ่านห้องคิม แต่หน้าห้องมีคนเฝ้าอยู่ทั้งสองคน เข้าไม่ได้ครับ แต่ฉันเป็นคนของนายคิม ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ บุรินเอ่ยคืน แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของเขาเปล่าประโยชน์ เมื่อลูกน้องของคิมไม่ยอมไม่เข้า พอซีนเดินมาบุรินเลยต้องรีบหลบ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากทำตัวให้เป็นพิรุธ แถมยังหาสิ่งที่คิมต้องการมาให้ไม่ได้อีก เขารอเพียงแค่จังหวะโรมเดินออกมานอกห้องเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ทั้งวันบุรินและโรม แม้จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสได้พูดคุยหรือเจอกันเลย ส่วนเพทายเขาก็งอนและโกรธโออยู่ โดยที่โอก็ไม่รู้ตัวเลย ในเมื่อเพทายไม่ยอมพูดอะไร โอก็เงียบเช่นกัน มันทำให้เขาหงุดหงิด ยามอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 เขาก็เลยเอ่ยถามขึ้นอย่างตรงๆ นี่เจ้ายังไง เรายังเป็นแฟนกันอยู่ไหม ก็เป็นนี่ครับ โอตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เพทายไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วทำไม ฉันจะถูกเนื้อต้องตัวมั่ง ทำเป็นรังเกียจ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมไม่อยากให้คนอื่นมองคุณไม่ดีนี่ครับ ไม่ดียังไง ก็บอกคนอื่นไปตรงๆว่าเราเป็นแฟนกัน แล้วทำไมถึงไม่ยอมรับสักที ก็ผม ไม่คู่ควรนี่ครับ ไม่คู่ควร หรือว่าไม่ได้ชอบฉันจริงๆกันแน่ เห็นความรู้สึกฉันเป็นของเล่นหรือไง เปล่านะครับ ผมเปล่า ถ้าเปล่า วันนี้ฉันจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นแฟนกัน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ทำไม เพทายถามกลืน แต่โอก็ตอบไม่ได้ เขาเกรงจริงๆ เกรงว่าคนจะดูถูก และไม่ยำเกรงเพทายอีก แต่เพทายกลับคิดไปอีกอย่างหนึ่ง คิดว่าแท้ที่จริงแล้ว โอก็ไม่ได้รักเขา ที่ทำไปทั้งหมดก็คือไม่อยากขัดคำสั่ง มันทำให้เขาบอกเลิกกับโอ โอก็ตกใจ และก็เสียใจพอๆกัน แต่เขาก็ยิ้มแล้วตอบตกลง มันทำให้เพทายยิ่งโมโหมากขึ้น และไล่โอออกไปนอกห้อง ทันทีที่พ้นประตูห้อง โอก็ร้องไห้ออกมา ถึงแม้ว่า เพทายจะบอกเลิกเขา แต่มันก็เป็นการดีแล้ว คนถ้อยต่ำอย่างเขาไม่คู่ควรกับเพทายหรอก เพทายควรเจอคนที่ดี เพทายหงุดหงิดและโมโหมาก เขาปลดโอออกจาก มือขวาของเขา และหาคนมาแทน มนเองก็แปลกใจ ไม่รู้ว่าโอทำผิดอะไร เมื่อถามโอ โอก็ได้แต่นิ่งเงียบ รู้เห็นแต่ว่าโอตาแดงๆ คนจะถูกว่ามันไม่ใช่น้อย เฮ้ย ไม่ต้องกลุ้มใจหรอก อีกหน่อยคุณเพทายก็หายโกรธเองแหละ นายไปทำอะไรเขาโกรธล่ะ โอส่ายหน้าไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น มันทำให้มนสนใจ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าโอกลายเป็นคนโปรดไปแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับไม่ใช่ คืนนั้นเพทายไปเที่ยวโดยที่ไม่เอาโอไปด้วย เพราะเขาปลดโอออกจาก ลูกน้องคนสนิทแล้ว มันทำให้โอนอนร้องไห้อยู่คนเดียวภายในห้องคืนนั้น แต่เขาไม่ได้อยู่ในบ้านอีกแล้ว ตอนนี้เขาต้องย้ายไปที่บ้านพักของกาดที่อยู่ทางด้านหลังของบ้าน และต้องอยู่กับบอดี้การ์ดอีกคนหนึ่ง ซึ่งหนึ่งห้องก็นอนเพียงสองคน เขาไม่ได้คิดอะไรมาก แต่คืนนี้ การที่เขามานอนที่นี่ไม่ใช่เพราะว่ามันลำบากหรือว่า มันร้อนจนทำให้เขานอนไม่หลับ มันไม่ใช่อย่างนั้น เป็นเพราะว่าเพทายยังไม่กลับมานั่นเอง ก็นอนรอฟังเสียงรถทั้งคืน เมื่อมีเสียงรถวิ่งเข้ามาในบ้าน โอก็รีบวิ่งไปดู เมื่อรู้ว่าเป็นเพทายเขาก็สบายใจ เมื่อกลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว เขาก็เดินออกไปเงียบๆ เดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง แต่มีเหรอเพทายจะไม่เห็นสายตาของเขา เหลือบไปทางบ้านพักและเห็นร่างของโอพอดีตอนที่โอกำลังเปิดประตูเข้าห้องไป เฮ้อ ออกมาทำอะไรดึกๆดื่นๆมาอ่อยสิท่า เพทายได้แต่คิดในใจ แล้วเขาก็เดินโซซัสโซเซด้วยอาการมึนเมามาที่ห้องของตัวเองและบอกให้มุน ไปพักได้เขาอยากอยู่คนเดียวเมื่อล้มตัวลงนอนเขาก็นอนไม่หลับ เคยกอดโอนอนทุกคืนแต่คืนนี้มันไม่มีอีกแล้ว เขาผุดลุกผุดนั่งในที่สุดมันก็ทำให้เขานอนไม่หลับ ต้องเดินไปที่ห้องที่เคยเป็นของโอและล้มตัวลงนอนบนเตียงที่เขาเคยนอนเคียงคู่กัน พอได้กลิ่นจางๆ จาก กลิ่นที่คุ้นเคย มันทำให้เขาเผลอหลับไป พอในรุ่งเช้าโอก็มารอเพื่อไปทำงานพร้อมกันเพราะเขาต้องเป็นคนขับรถให้กับเพทายอยู่ทุกๆวัน แต่วันนี้ เขากลับไม่ต้องทำหน้าที่นี้อีกแล้วเพทายเดินผ่านเขาไปอย่างเฉยเมย ไม่เหลือบมองเขาเลยสักนิด เขาแดดด้านกำเกินฝืนทน เก็บกดความรู้สึกเอาไว้บอกเลยว่าเสียใจมาก เสียใจจริงๆ แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย เขาก็เจอคนที่คู่ควร อีกหน่อยเพทายก็ต้องเจอคนใหม่คนที่เหมาะสมและคู่ควรกับเขาแน่ เพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เรื่องของเขากับเพทายถ้าเปิดเผยไปพ่อและแม่ของเพทายจะยอมรับได้ไหม เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากจริงๆ พอมาถึงบริษัท เขาก็ถูกส่งตัวมาที่โรงงานของไลมาน เขาได้แต่ นิ่งเฉยไม่ตอบโต้อะไรเมื่อสั่งเขาเข้าไป โดยไม่รู้เลยว่า เพทายได้ยืนมองเขาอยู่ชั้นบน มองร่างของโอที่ขับรถออกไป เขารู้สึกโหวงเหวงยังบอกไม่ถูกนี่เขาทำอะไรลงไป เขากำลังจะเป็นบ้าเหรอ ทำไมตัวเองถึงทำอย่างนี้ ยิ่งรู้ว่าโอห่างออกไปทุกทีมันก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บ เขาเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าเขาเพิ่งทำอะไรโง่ๆไป นี่เขาเพียงแค่น้อยใจโอก็บอกเลิก แล้วโอก็ไม่คัดค้านอะไร มันช่างน่านัก น่าสมหน้าตัวเองอย่างเป็นที่สุด โอได้มาทำงานที่โรงงานของไลมาน มาทำหน้าที่แทนไฮดูเหมือนว่ามันจะไปได้ดี ตอนนี้ไลมานยังไม่รู้ว่า โอถูกส่งมาทำงานที่โรงงานของเขา ไลมานมัวยุ่งอยู่กับใคร ตอนนี้เขาแทบไปไหนไม่รอดได้แต่ป้วนเปี้ยนอยู่กับใครทั้งวัน ใครเอง ตอนนี้ จำใจต้องอยู่เพราะว่าต้องพึ่งพาอาศัยคนของไลมาน คิดหาวิธีและช่วย โลมออกมาจากบ้านของคิมตอนนี้คนของไลมานกำลังสอดส่องและดูแล คอยดูว่าเมื่อได้จังหวะจะบุกเข้าไปช่วยโรมออกมาทันที รวมถึงคนของสลาด้วย มีทั้งสองคนช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือแบบนี้ ใครก็ค่อยหายห่วงหน่อย ที่เป็นห่วงก็คือ ทั้งบุรินทร์ทั้งโรมที่อยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆวันนี้มันเป็นโอกาสดี เพราะว่า คิมไม่ได้อยู่ที่นั่น มันทำให้เขาอยากจะเข้าไปช่วยในตอนนี้ แต่ต้องรอสัญญาณอะไรบางอย่างจากบุรินทร์ซะก่อน ไลมานยังคงคอเคลียอยู่กับใครโดยที่ไม่แคร์สายตาลูกน้องที่จ้องมองมาเลยสักนิด เขาได้แต่เหลือบมองลูกน้องทำให้พวกนั้นบางคนก็เบิร์หน้าหนี บางคนก็ก้มหน้า บางคนก็ถึงกับเดินออกไป เพราะเกรงว่า สบสายตาของเจ้านายเขา มันจะยิ่งทำให้เขา อาจจะถูกไล่ออกหรือไม่ก็ถูกตัดเงินเดือนเลยก็ได้ นั่งห่างๆหน่อยสิ คิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย ใครเอ่ยคืนไลมานได้แต่ยิ้มจะคิดอะไรเล่า ตอนนี้ก็รอแค่ เด็กบุรีนั่นส่งข่าวมาไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ ถ้าจะนั่งแบบนี้ไม่อุ้มฉันนั่งตักเลยล่ะ เป็นความคิดที่ดี ไลมานพูดพร้อมกับทำตามทันที ให้ใครยกมือ ทุบหน้าอกของไลมาน เขาก็ได้แต่หัวเราะเอิกอักอยู่ในคอ ใครเองก็รู้สึกอายๆหน้าแดงๆเหลือบมองไปที่ลูกน้องของเขาที่ยืนมองกันปะปาย แต่ว่า ไม่ได้มองมาที่เขาหรอก มีแต่เขาแหละที่มอง ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ก็บอกเองว่าให้นั่งตัก มีความสุขจัง นี่ แล้วนายไม่ไปทำงานทำการไง ก็ช่วยแฟนจ๋าตามเจ้านายก่อน แล้วอะไร เมื่อไหร่แฟนจ๋าจะพาเขาเข้าบ้านสักทีล่ะ มันยังไม่ถึงเวลา ต้องรอให้คุณโรมปลอดภัยก่อน เฮ้ย คำก็คุณโรม สองคำก็ด็อกเตอร์โรม เป็นห่วงกันจริง เฮ้ย ชักสงสัยแล้วสิ ว่าคิดอะไรกันหรือเปล่า คิด เมื่อใครพูดดังนั้น ไล่มานถึงกับมองตาขวาง แบบว่าทำให้ใครรู้สึกเสียวสันหลังเลย คือไม่ใช่แบบนั้น หมายถึงว่า คุณโรมเขาเป็นคนดี เคยช่วยฉันไว้ตั้งเยอะ ไม่งั้นฉันคงเป็นบ้าเป็นบอ เดินอยู่ตามถนนนั่นแหละ คงไม่ได้มาเห็นนายหรอก นายก็คงไม่ได้เจอฉัน มีเมืองเป็นบ้าก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า ฉันจะได้อาสาเป็นหมอ แล้วก็ ป้อนยาให้ทุกวันเลย นายจะบ้าหรือไง พูดอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลย คนเยอะแยะ ไลมันตอนนี้รู้สึกมีความสุขมากถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องที่วุ่นๆอยู่และเป็นกังวลอยู่ไม่น้อย ส่วนทางด้านลันนั้นบอกไม่ถูกเลยตอนนี้เพื่อนของโรแวนเฝ้าอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมด ดูเหมือนว่าแต่มันเอง ก็นึกหมั่นไส้โรแวนอยู่เหมือนกันนี่กล้าดียังไงส่งคนมา เฝ้าถึงหน้าบ้านเขาเห็นเขาเป็นอะไรกัน พอรถของเตมันโดยมีลันนั่งเคียงข้างมาด้วยออกมาจากบ้านขบวนรถของโรแวน ก็ติดตามมาทันที มีแต่ลูกน้องของเขาเท่านั้น ทำให้เตมันถึงกับฉุน เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ มันจะเกินไปแล้ว ตามกันไม่หยุดไม่หย่อน ชักรำคาญแล้วสิ แล้วพ่อจะทำไงครับ นั่นเอ่ยขึ้นกับเตมัน เอาอย่างนี้ในเมื่อมันตามนะก็ให้มันตามไป จอดข้างหน้าเลยนะ เตมันสั่งก่อนที่จะพาลันเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลบเข้าไปในหลังร้าน อ่ะแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปได้แล้ว ระวังตัวด้วยล่ะ เตมันพูดพร้อมกับส่งปืนให้กับลันลันได้แต่ยิ้มๆขอบคุณนะพ่อให้ความร่วมมือ เฮ้ยพ่อเองก็เบื่อเหมือนกันแหละ ไอ้หมอนี่ดูท่ามันจะหวงน่าดู ถ้าขืนได้ไป เรามีหวังกระดิกตัวไม่ได้แน่เลย เตมันเอ่ยขึ้นยิ้มๆลันก็รู้สึกอายๆนี่เตมันคิดว่าเขาจะลงเอยกับโรแวนหรือไง ไม่มีทางสละ ลันปลอมตัวเป็นเด็กในร้านและเดินออกไปหลังร้านขับมอเตอร์ไซค์ออกมาด้วยความเร็ว และ มีเด็กในร้านที่รูปร่างและหน้าตาใกล้เคียงกับลันสวมชุดของลัน เดินออกมาพร้อมกับเตมันนั่งเคียงคู่มาด้วยกัน เตมันทำงานตามปกติโดยมีคนที่ ปลอมตัวเป็นลันเดินเหี่ยวเคียงคู่ ทำให้ลูกน้องของโรแวนที่ตามมาห่างไม่ทันสังเกตว่า ได้ถูกสับเปลี่ยนตัวไปแล้ว ลันมุ่งตรงมาที่บ้านของโรม พอมาถึงก็เจอกับสลา สลานั่งหน้าเครียดใบหน้าบ่งบอกถึงความกลุ้มใจเป็นอย่างมาก ซูบผอมเห็นได้ชัด หนวดเขาก็คละครึ้มไปหมดเนื่องจากถูกละเลยจากผู้เป็นเจ้าของ เป็นไงบ้างครับพี่สลัน ตอนนี้ยังติดต่อใครไม่ได้เลย บุรินเข้าไปก็เงียบหายไปเลย ชักเป็นห่วงแล้วสิ โอ้ย ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิด ที่พี่ส่งบุรินเข้าไป สลาพูดพร้อมกับรู้สึก เป็นห่วงเป็นอย่างมาก ทางบุรินก็รู้สึกกังวลเป็นไม่น้อยในตอนนี้เขาไม่อาจพูดคุยกับโรมได้เลยแม้สักคำเดียวแม้หน้าก็ยังไม่ได้เห็นเลยจนกระทั่งตอนค่ำเมื่อคิมกลับมาไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนทั้งวัน มาอีกทีก็มื้อเย็นพอดี เขาได้ทานอาหารรวมกับคิม มีโรมนั่งอยู่ด้วยเขาได้แต่สบตากันเท่านั้น กินเยอะๆนะ คิมเอ่ยขึ้นกับโรม และทำให้บุรินทร์เหลือบมอง คิมไม่เคยเอาใจใส่ใครแบบนี้ แบบว่า ตักอาหารให้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ take care คนเก่ง แต่กับตักอาหารเอาใจใส่ มองแทบจะตลอดเวลาแบบนี้ เขาไม่เคยเป็นมาก่อน มันทำให้บุรินทร์รู้สึกว่า คิมมีใจให้กับโรม ถ้ามีใจให้กับโรมจริงๆ มันจะยากมาก หากจะลักพาโรมออกไปจากที่นี่ เมื่อทานอาหารเสร็จ คิมก็สั่งให้โรมเข้าไปอยู่ในห้อง และห้ามออกมา ในจังหวะที่โรมลุกขึ้นยืน และเตรียมตัวที่จะเดินไป โดยมีลูกน้องของคิมเดินตามไปอีก2คน บุรินทร์คิดอะไรไม่ออก ได้แต่เดินเร็วๆ และชนเข้ากับโรมเข้า โรมถึงกับล้ม แต่คิมก็ตาไวมาก คว้าร่างของโรมได้ก่อนที่จะล้มลงไป เดินยังไงของนายฮะ คิมหันมามองบุรินทร์ตาขวาง บุรินทร์ยิ้ม ก่อนที่จะลอยหน้าลอยตาพูด ขอโทษครับ คุณคิม ขอโทษดร.โรมด้วยนะครับ หลังจากนั้นบุรินทร์ก็เดินไป ทำให้คิมโมโหมากและทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เพราะเขายังไม่ได้สิ่งที่ต้องการจากบุรินทร์ เดินไหวหรือเปล่า ไม่ไหว นายอุ้มฉันหน่อยได้ไหม คิมรู้สึกแปลกใจอยู่ดีๆโรมก็ให้เขาอุ้ม แต่ไม่น่าที่โรมจะเจ็บเยอะ และสามารถเดินได้เอง หรือว่าตอนนี้โรมจะใจอ่อนและเริ่มรู้สึกว่าเขาชอบโรมจริงๆ คิมถึงกับยิ้มและอุ้มโรมโดยที่ไม่เกี่ยงงอนอีก ในจังหวะที่บุรินทร์และโรมชนกันนั้น บุรินทร์ได้ส่งโทรศัพท์มือถือให้กับโรม แล้วมันก็อยู่ในมือ แต่ดีนะว่าเขาใส่เสื้อของคิม และแขนเสื้อมันยาวมาก แต่เขาจำเป็นต้องให้คิมอุ้มเขาโดยการที่เขายกมือคล้องคอของคิมเอาไว้ ไม่งั้นหมอนี่ต้องเห็นโทรศัพท์ที่เขากำอยู่และอยู่ในแขนเสื้อเขาแน่ๆ เขาจำใจต้องปล่อยให้ร่างกายของเขาเบียดเสียดอยู่กับคิม คิมรู้สึกพึงพอใจอยู่ไม่น้อย ผิดกับโรมที่ไม่ชอบเอาซะเลย พอมาถึงห้อง คิมก็เปลี่ยนใจ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและนั่งลงข้างๆโรม มันทำให้โรมต้องเอาโทรศัพท์ยัดไปใต้หมอน บอกเลยว่าตอนนี้อยากให้หมอนี่ออกไปสักที เพื่อเขาจะได้ติดต่อกับสลาหรือไม่ก็ลัน ใครสักคนหนึ่งก็ได้ นายไม่ทำงานหรอไง ก็วันนี้ไปทำมาทั้งวันแล้ว เหนื่อยอยากจะพัก พูดแล้วอยู่ๆคิมก็ล้มตัวลงนอน และนอนที่ตักของโรม ซึ่งโรมนั่งอยู่ไม่ไกลจากเขา นายจะบ้าหรือไง ทำไมไม่นอนบนที่นอนนั่น นอนตักฉันทำไมเนี่ย ก็มันนิ่มนี่นะ นิ่มกว่าหมอนอีก คิมพูดพร้อมกับมองหน้าของโรมที่จ้องแล้วก้มมองเขา โรมรู้สึกแปลกๆในตอนนี้ ฉันเจ็บ เจ็บเหรอ คิมลุกพรวดพราดทันทีเมื่อโรมพูดว่าเจ็บ เจ็บตรงไหน เขาจับขาของโรม และลูบไปมา มันทำให้โรมปัดมือของเขาออก นายจะบ้าหรือไง ไม่จับขาฉันทำไมเนี่ย คิมได้แต่ยิ้มยิ้มโรมนุ่งกางเกงขาสั้น สั้นมาก ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเอากางเกงขาสั้นมาไว้ในห้องนี้ น่าตบรางวัลให้นัก และสิ่งที่เขาสัมผัสก็คือ ขาขาวๆของโรม โรมค่อนข้างจะผอม มันทำให้เขารู้สึกไม่ชอบ และคิดว่า ถ้าอยู่กับเขา โรมจะมีน้ำมีนวลมากกว่านี้ มองอะไรของนายเนี่ย โรมใช้มือปิดขาของตัวเองเอาไว้ เมื่อคิม มองแบบไม่ประสงค์ดี ก็ว่าขาสวยดี ทำไมถึงผอมนักล่ะ กินข้าวกินปลามั่งหรือเปล่าเนี่ย ก็เรื่องของฉัน แล้วเนี่ยนายเมื่อไหร่จะปล่อยฉันสักทีเล่า ไม่ปล่อยหรอก ก็จะขังไว้เอ้ย ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ นายจะบ้าหรือไง ฉันก็มีครอบครัวของฉัน ครอบครัวเหรอ พ่อ แม่ หรือว่าพี่น้องล่ะ พาฉันไปแนะนำให้รู้จักหน่อยสิ ไม่ คนอย่างนายอ่ะ จะมีครอบครัวได้ยังไง เมื่อพูดคำนี้มันทำให้ คิมถึงกับหน้าเสียไปเลย ตอนนี้มันทำให้เขา ค่อยๆลุกขึ้นยืน ซึ่งโรมเองก็มองอย่างไม่เข้าใจ คิมเป็นเด็กกำพร้า โตขึ้นมากับสิ่งที่ไม่ดี ทำสิ่งผิดกฎหมายมาตลอดชีวิต บอกเลยว่าเขายิ่งใหญ่ได้ก็เพราะความโหดของเขา และนี่มันทำให้เขา ไม่รู้ว่าครอบครัวมันเป็นยังไง รู้แต่ตอนนี้ว่าลูกน้องของเขาคือครอบครัวเท่านั้น จากนั้นเขาก็เดินออกไป เป็นอะไรของเขานะ โรมได้แต่สงสัย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และรีบติดต่อลันทันที เมื่อลันรับสายลันดีใจมาก และบอกว่าตอนนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบาม และสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือทำไมบุรินถึงมาอยู่ที่นี่ แถมยังคุ้นเคยกับคิมด้วย ดูเหมือนคิมจะดูเกรงๆบุรินอยู่ไม่น้อย ทำให้ สลาที่รับสายต่อเล่าทุกอย่างให้ฟัง โรมถึงกับร้องอ้อ มันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง หมอนี่ทำทุกอย่าง และยอมทุกคนที่มีผลประโยชน์ต่อเขานี่เอง และนั่นมันทำให้ เขาเห็นว่าบุรินควรไปจากที่นี่ก่อนที่เขาจะหนี ไม่งั้นถ้าคืนหนีพร้อมกัน ถ้าใครคนหนึ่งถูกจับได้ ไม่รอดแน่ๆ เมื่อโรมออกความคิดเห็น มันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นด้วย และคิดผิดที่ส่งบุรินเข้ามา เพราะยิ่งทำให้มีคนเพิ่ม และอยากได้รายชื่อบ้านนั่นจากบุรินอีกคนหนึ่งก็คือคิม ตอนนี้ลันรู้สึกเป็นห่วงมาก อยากจะบุกเข้าไปช่วยพี่ชายตอนนี้ แต่สลาก็ห้ามไว้ เพราะเพิ่งวางสายกับโรม ซึ่งโรมบอกว่าให้ใจเย็นๆ โอ้ยผมต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ ต้องรอจนเสียพี่ชายไปหรือไง อย่างน้อยๆผมก็รู้จักไอ้คิมนั่น ให้ผมเข้าบุกไปถึงบ้านมันเลยดีไหมครับ จะดีเหรอ แล้วคุณไม่กลัว คุณเตมัน คุณกาเดีย และพี่ชายอีก2คนของคุณจะเดือดร้อนเหรอครับ ในคิมนั่นไม่ธรรมดา สลาเอ่ยคัดค้าน มันทำให้ลันถึงกับฉุดคิด จริงด้วยสิ ถ้าขืนทำอะไรบุ่มบามตอนนี้ไป เขาก็ได้ยินชื่อว่าเป็นครอบครัวของเตมัน มีหวังในคิมนั่น อาจจะแค้นและตามมารังควานก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันถึงยุ่งอย่างนี้นะ ลันได้แต่คิดในใจ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ จากนั้นเขาก็เดินทางกลับมาที่บ้าน โลแวนเพิ่งจะรู้ตอนนี้ มารู้อีกทีก็ตอนที่ลันมาที่บ้านแล้วว่าลูกน้องของเขาทำงานไม่ได้เรื่อง ตามทั้งวันแต่มันกลับไม่ใช่ลัน แถมยังไม่รู้ว่าไปไหนมาอีก คืนนี้เขาจึงตั้งใจบุกเข้ามาที่บ้านเลยทำให้ลันถึงกับสะดุ้งว่าโลแวนเข้ามาในห้องเขา เข้ามาได้ยังไงดูเหมือนว่าคืนนี้มันจะเป็นใจ คืนนี้เขาอยู่คนเดียว เพทายออกไปเที่ยว ไลมานก็ยังไม่กลับ และไม่ได้กลับมาหลายวันแล้วด้วย ส่วนพ่อแม่นั่นเหรอ ไปงานสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งต้องไปด้วยกันทำให้ลันถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นโลแวน